ท่านประธานที่เคารพผมนายเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครธนบุรีคลองสาน บางกอกใหญ่พรรคก้าวไกลครับ ผมจะขอนำเรียนเรื่องราวร้องทุกข์นะครับที่ผมได้ไปสดับรับฟังชาวบ้านในเขตธนบุรีมานะครับเกี่ยวกับ สวนสาธารณะบริเวณใต้รถไฟฟ้าทั้งวงเวียนใหญ่แล้วก็สถานีรถไฟฟ้า BTS ตลาดพลูนะครับซึ่งอยู่ในสภาพทรุดโทรมไม่มีใครไปบูรณะนะครับก็เนื่องจากว่าความไม่ชัดเจนของหน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือจะเป็นกรมทางหลวงก็กรมทางหลวงชนบทก็ดีหรือกรุงเทพมหานครก็ดีหรือว่าเป็นของรถไฟฟ้า BTS ก็ดีนะครับซึ่งยังไงก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับช่วยไปดูแลนะครับขอให้ท่านประธานส่งหนังสือไปถึงทั้ง3หน่วยงานเลยนะครับว่าให้ช่วยกันดูแลด้านล่างด้วยเนื่องจากสกปรกมากและคนใช้เป็นจำนวนมากนะครับเรื่องที่2นะครับ ผมได้ไปนั่งคุยครับใต้สะพานลอยนะครับกับพนักงานรักษาความสะอาดในกทมนะครับผมไม่ระบุเขตละกัน ว่า วันหนึ่งนะครับที่เขาทำงานเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างสวัสดิการดีไหมก็ทราบมาว่าสวัสดิการนี้ยังไม่ดีเท่าที่ควรแล้วก็ไอ้เรื่องของไม้กวาดเองนะครับได้แค่ เดือนละ2มัดเท่านั้นเองต้องเสียเงินในการซื้อไม้กวาดทางมะพร้าวเองนะครับบางเดือนเนี่ยเป็น100 บาท150 บาทกับคนรายได้อย่างเขานะครับซึ่งมันน้อยมากนะครับยังไงก็ฝากไปถึงกทมนะครับให้ยังไงดูแลพนักงานของตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ฝากถึงท่านนายกรัฐมนตรีด้วยว่า ทำไมประเทศเรานะครับคนกวาดถนนยังได้ไม้กวาดทางมะพร้าวแค่2มัดแต่ซื้อเรือดำน้ำมันต้อง2ลำอะไรมันสำคัญกันกว่ากันแน่นะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับเรื่องที่3ครับยังไงก็ฝากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลรักษาความสะอาดนะครับแล้วก็บังคับใช้กฎหมายนะครับกับ 7-Eleven นะครับที่ไม่มีถังขยะหน้าเซเว่นนะครับเพราะว่าประชาชนเนี่ยก็ต้องมาทิ้งใบเสร็จแล้วก็สกปรกอันนี้พี่น้องฝ่ายรักษาความสะอาดกทมก็ฝากมาด้วยครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับ